สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วันที่เก้าวันนี้วันที่สิบแล้วเนาะสิบสิงหานะครับ วันพุธนะครับผม เรารวมนะครับกับแนวทางนะครับพบกันได้ทุกวันที่ช่องแทนเธอเธอมาถึงหวยลาวไทยหรือว่าแทนซักซิสรวมหวยนะครับ เด่นวันนี้เรารวมเดินดีนะเออเดินดีนะ ศูนย์สองนะครับไปกับ หนึ่งห้าหกแปดนะครับ ศูนย์มาศูนย์สองครับศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์แปด สองมาสองหนึ่งครับสองห้าสองหกสองแปด หลักร้อยนะครับ เก้าครับ เก้าศูนย์สองนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หกเก้าศูนย์แปด เก้าสองหนึ่งครับเก้าสองห้า เก้าสองหกเก้าสองแปดนะครับ เน้นไปที่ ศูนย์สองนะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง เก้าศูนย์สองนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็เก้าหนึ่งสอง สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับก็ลาวแรกนะมาบ่อยมากคือลาว extra นะครับผมถ้ายังไงอย่าพลาดนะวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยก็เดี๋ยวดูอีกทีสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับถ้ามันชนตรงนี้ก็จัด เน้นๆไปถ้าไม่ชนก็ตัวภัยตัวมันเด้อขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้ครับ